บรรยากาศครับผม
เอาผู้สาวตัวนี้ก็งามนะพี่ส้มเรา บางๆนะบางคือหัวคน เอาอีหละบางคือหัวคนนะ
ครับวันนี้จะมาซิมก๋วยเตี๋ยวอีกครับผมมื้อนี้ เตี๋ยวสวด ญี่ปุ่นนะครับวันนี้ เตี๋ยวอาหารตามสั่งครับผม ก๋วยเตี๋ยวก่อนมันขึ้นครับผมวางสามหมอ
ต้องลงมาพามากินเหล้าครับ
งอไปอีกละงอไปอีกละ
มา
สาวทางไหนปานนี่ สาวทางไหนนี่
สาวบ้านสาวหมอครับคนสวยครับหันหน้าไปดูกล้อง
อ๋อ เฮ้ยบ่ต้องเบื้องหน้าบ่ต้องเบื้องหน้าเบิ่งแต่หน้าก็พอแล้ว แน่ ลองของแซ่บก่อน
ไปไปไปก็เบิ่มนะพี่แอดไปก็เบิ่มนะผมไปเงี้ยวไปเงี้ยวพ่อแกเนาะ ไปเงี้ยวพ่อแก ไอ้แกไปเงี้ยวอยู่ห้องน้ำครับไปพ่อเด็กหน่อยหาโทษแหละ
แซ่บมาก
พอจะสูบเขา
กินดังนะ
พี่เป็นเจ้าของโรงสีนะ คนนั้นนั่งงง ไปบอกเขาผิดยังเขาอยากรู้อยู่บอก ปัญหาเขาอยากรู้มึงว่ามึงเป็นอย่างเป็นไผมา
มักมักหลายกับมักเพลงนี่นะ
เป็นไงเจ๊ วันนี้เนาะ
เกือบเกือบเกือบสิบปีอยู่ข้างโคตรกับเพลงนี่แหละ
เขาเห็นทิปเมื่อไรเขาไม่ได้ออกจากร้านเขา
มาเฟียเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงร้านเลย
เราเรียนป่ะ
ที่แรก ที่แรกว่าสิไรเขาข้างโคตร
แซ่บมาก
อ่าอันนี้เสียเบิ่มครับเจ้าของ สวนมะม่วง
อ๋อสวัสดีครับครับ
ครับผมที่เคยที่เคยไปรวมงานน้ำนะครับเนาะ
อ่าที่ไปฉลอง
ที่ไปฉลองอยู่
ฉลองยังเหรอเสียเบิ่มฉลองยังเหรอ ฉลองให้ฉลองเมื่อกี้ฉลอง
มีสวนม่วงปลาม่วงครับสุดยอดเลยครับ
และปีเนียนรัฐบาลมาฉลองเลย
ไม่ฉลอง อันนี้เสียตั้มเจ้าของกระช่างปลานิ่นซีพี่แห่งลุ่ม น้ำเปล่า
สุดยอด
ลำน้ำเปล่า
แห่งลุ่มลาคี
ของจอเริญฟาร์ม ของผมอยู่จอเริญฟาร์ม
ปลาปลาเป็นว่าขายปลาตายเพียบ
อ่าคนต่อไปท่านรองพอปอครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับผม เห็นรู้จักดีๆ
แล้วก็ น้องคนสวย
สาวสวยสาวสวยสาวสวย
สาวสวย น้องปุ้ยครับน้องเนี่ยกับผมน้องฟังเรื่องเสือ
เดี๋ยวบอกแตงโมกสมโอเลยตลอดนี่โอเคครับ
น้องน้ำหวาน
มาแล้ว
ยกให้เสียคนคนเดียวเลยมาเนี่ย
เสียมนมาแล้วนี่รอมาเลย เยี่ยมมาก มาลอง
เอ็มร้อยบาทดอกไม่ปุ้ยหรอก
อันนี้ยังไม่ได้ลองเลย ปลาบ่นี่ปลา ต้องพริกได้หลายเลยสูตรผม นี่คนมาเบิดเลย เขาเอิ้นนี่ยังครับเนี่ยนี่
บัดผมเคลียร์ออก
ออกกันเลย
เขาเอิ้นยังครับนี่
โบโลน่า
โบโลน่า
นี่น่ากินเลยทีเดียว
โบโลน่า
โคโรนา
จมยังจะละมืออัปเปลี่ยน
โอ้มันจีห่อครับผมห่อบ่ได้ นี่
ว่าจะทำเส้นเครื่องเรื่อยบอกว่าขอมาน้ำหนึ่งอาทิตย์ไหนโอนเงินให้ไหม เออ ว่าว่ามืออื่นบอกแล้ว
พริกยังสดแสแซ่บมาก
มามือใส่ใส่หมดละ
มันติดมันตุน เอาปะลองมึง
โอ้โหนี่จะบักพริกละใส่เฮาน่ะกิน
แม่มีอะไรบอกมึงจะซื้อของก็ดีแล้วซื้อยามาไปเลย
อันนี้ทอดกรอบๆครับผมบดติดด้วยอะไรไม่ได้ใส่ครับนี่ เราเราให้เราหน้าเรานี่ผมว่า
แม่อะไรเขาสั่งมาอีก
ขอบคุณครับผมรับรอง สองแบบ เป็นคนเตรียมผักก่อน นี่
สวัสดีครับผมช่องคนชอบว่างหาอยู่หากินนะครับผมว่าเตรียมผักเตรียมเครื่องซอยกันครับ นะครับ
อ๋อ บอกผมนั่นว่ามันยิ่งหนูสั่น
เอ่อชุดไปยิ่งหนูครับนี่
โอเคครับผม
เบิร์นบอกว่าบอก บอกเนี่ยมัน
ตัวผมมาให้ลอกจากบ้านมาซอยด้วยนี่โอ้ ไปก่อน แป๊บเดียวเลยครับพอได้พอดีพอแบบนี้แหละครับผม พริกแกงไปผัดแล้ว เดี๋ยวเครื่องอยู่นี้ผมหยอดน้ำ นี่เซียนกับเขาก่อนผมสันวน สองแบบสองแบบ แบบห้องว่าต้องทอดใช่ไหมแล้วก็แบบนึงทอดกรอบ จะปรุงน้ำแค่เดียวมั้งครับ ใส่เครื่องปรุงมาม่าเลยเนาะ
จ้าใช่ไหมเขาชอบถาม ว่าจ้าก็เออตัว
ข้าวเนี่ย
เออข้าว
ไม่ได้ตำพริกกระเทียมเพิ่มเลยมั้งครับพริกแกงเด็ดอยู่แล้ว
มีแล้วค่ะ
พริกแกงหอมอยู่แล้วครับผม เครื่องมาครับที่นี่
เครื่องผมซอยไว้เรียบร้อยแล้วครับ
นี่
ผมเป็นผู้ซอย
เดี๋ยวมือหนาไปอาทิตย์ สดๆเลยจับสดๆไปกับที
ทีสิ
เอาดีตัวซอยมาซอยให้ได้เนาะตามาเห็นเนาะ
นี่ยังไงครับนี่ยังแน่เลย
พริกไทยอ่อนข่าตะไคร้ใบมะกรูด
เออ
พริกชี้ฟ้า
ปลาแดงด้วย
ค่ะ
ตะไคร้กับคันใส่เนาะครับเนาะ
เนี่ย
มีสูตรเลยมีสูตรอนุบาลแห่งห้องไปอยากกินบ่นี่
นี่เด้กินตอนนี้รสนี่ นี่เด้
เดี๋ยวดู
สดเอาเลยตอนนี้นะ อนุบาลสุดแล้ว
เอาตัวนี้เลยจิ
เออ นะครับผมอ๋อ ผัดปลาไหลครับผม ฮักนะนาคำครับผมผมมาซิม แวะมา แต่ผมสิลองครั้งแรกด้วยกัน
จักสิเป็นจั่งใดติ
ครับ ผัดเครื่องแบบใส่เวลาเล็กน้อยนะครับผมฝีมืออยู่ละเอียดอ่อนในการคั่วพริกแกง
นิดหน่อยนะคะ
น้ำซอสตัวน้ำซุปครับผม
สต๊อกค่ะ
ครับ ใส่หยังมั่งครับผม ซีอิ๊วขาว ลวก
นิดหน่อย
อันนั้นน่าจะเป็นซอสหอย อาจจะเป็น
ผงนัวจ้า
เพิ่มความกลมกล่อมด้วย รสดีครับกิน อืม น้ำตาลครับ ผงชูรส ไม่ใส่น้ำตาลครับส่วนนี้
อ่ะพี่แอนมาชิมก่อน
อ๋อ
อ่ะโอ้เอาแกชิมก่อนบอก
แม่นเอาน้องบ่กินปลาไหลแหม
โอ้ย
ตายแล้วที่ตายแล้วพี่
สูตรดั้งเดิม
คนผัดบ่กินปลาไหล
มันคล่อง
นั่นเด้เขาซิมพริกแกงก่อนกันแล้วนะครับผม เอาแล้วก็ตักแบ่งไว้ก่อน ว่าสองสองที่ครับผมผัดสองที่
ค่ะ
โอ้บ่ใส่น้ำตาลครับผัดบ้านๆแต่มาสั่งได้ก็ให้มักใส่น้ำตาลนิดๆหน่อยๆครับ
จ้า
อืม เดี๋ยวชิมกันเลยครับผม
เผ็ด
ใส่ใบพริกไทยใบหยังครับใบกะเพราใบมะกรูด
ๆเฮ้ย โหระพานะคะ
โหระพาสิบ่ใส่บ่
ใส่ค่ะ
คนใส่ครับผมโหระพา
นี่ครับส่วนสุดท้าย
เรียบร้อยครับผม จานเท่าไหรครับผัดปลาไหล
จานละร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ สูตรที่สองครับผมพริกแกงเนี่ย ลงไปแล้ว อืมแบบนี้จะสัมผัสดีด้วยครับนี่นุ่มๆอืม
แม่นบ่ บางคนก็บ่มัก
ผมมักแบบนี้เนี่ยส่วนมากผม แบบนี้มันจะได้สัมผัสของเนื้อมันแบบ
เนื้อมันจะนิ่มๆนะ
แน่นครับ ว่าตก
พี่แอด
โหระพาสุดท้ายซึบ
ก็คือคือแต่ว่า
เพิ่ม
มาอยู่นี่ได้เด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> สุดยอด เสร็จเรียบร้อยมาครับผม มาลองกันสองสูตรสองแบบเลย หมูหอมๆเลยครับผม
สิมาแจกตัวสิมาแจกคืนนักร้อง หวานลงหลายเวทีนักร้องโดดโดดโดดลงเวทีเลย
ผมคุ้มคุ้มเองไว้กับมือเลยครับนี่ คุ้มกุก
เอาให้ผู้ใดชิมก่อนครับผม
ไอ้โตไอ้โตนะซิมก่อน
มามา
พี่โคตรหลายเลย
ผัดเผ็ดปลาไหลให้สิงดง
เนาะสิงโด่งก็สุดยอดผมว่า
ปลาไหลครับปลาไหล
ก็ถามบอกว่ามวนบ่นะเห็นร้านเปิดไหม
ลองสูตรทอดก่อน
เป็นนักร้องสวยลูกน้องเก่าเขาเล่นดนตรีอยู่หันนะครับ
แมน
เล่นดนตรีม่วนอยู่
สั่นสั่นสั่น
มือละสั่นๆเนาะ
กระดูกยำได้เลย รสชาติ ผ่านผ่าน แซ่บครับผมแซ่บพอดีเลย พวกเขา เขาท้นหอนทั้งแซ่บผมว่า มาลองแบบสุดแบบลวกแบบต้มครับผม
โอ้ดีเนี่ย
อืมต้องกิน กระชายได้หลายครับแซ่บบำรุงร่างกายว่า
เอาจานพี่มนต์ยังไม่ได้เลย
อืม
รสชาติไม่จริง
แบบนี้ไม่เคยกินเนื้อของมันแบบแซ่บมากเลย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ผมความดีเลยว่า
เดี๋ยวขอจาน
ต้องกินกับเขาวแซ่บเลย
เผ็ดปะเข้มปะ
พอดีพอดี ตอนรับปลาร้าปลาร้าทางไหนก่อนนี่ปลา
ปลัดอำเภอแม่สาย
แม่สาย
โอ้เอาโควิดมานำบ่ครับนี่
หายไปแล้ว
โอเคครับซิมผัดเผ็ดปลาไหลนะครับผม
โอ้คักขนาดห่อนห่วยห่วย
ครับ
นี่ปอบอยซิมเห็นครับนี่
อย่าถามหาอย่าถา
ครับ
อืมบาดที่เนี่ยโควิดมีบ่เนี่ยหรือยังไง
มหา
ร้อนๆครับวันนี้
กำลังรอรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
โอ้ โอ้นี่นี่อะไรใส่
นี่นี่นี่ เออเอาเอาท่านใส่
โอ้ผัดเป็นปลาไหลครับครับครับซิมก่อนซิมก่อน
ครับจะได้รู้จักครับผม ปลาร้าบ่อยครับผม
เอาซอสเลย
โอ้ปลารัดบอยครับ
เอาซอสเลยปลัดบอ
ปลาร้า
ปลารัดบอย
ยเอาซอสเลย
บ่อยครับผม นี่แหละครับกินกับผมเลย
สุดยอด เบาเบาเบาเท่า
<laughs> แซ่บมากครับผมมาทางนี้นะซิมนะครับผม
เอาน้องปุ้ยปะ
นะคุยสาย
น้องปุ้ยเอาซ่อนตักเลยไม่จะกินถ้าทากินข้ามน้อยไหล
สายไหลสายไหลได้นี่เออกินละไหลได้เขาจะว่า
อันได้ได้ได้หมักเล็บแมวแล้ว
น้องปุ้ย น้องปุ้ยหันเบื้องกล้องน้ำเนี่ยเอามาเอามาเรียบไม่เอาใส่น้ำเนี่ย
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไหลนะคะ
เออ
ไหล
อันนี้หมักเล็บแมว
โอ้นี่นึกถึง
เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
บ่ย่านดอกหมักเล็บแมวย่านแต่หมักขี้พวน
เนี่ยยันแบบพี่บวน
คือคักเคยได้นะกินเข้าไปแต่สู้ซ่าได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาใบส้มมอด้วยใบส้มมอ
เจ้าของร้านก็ยิ้มดีดีมั้งนี่
ต้องมีใบส้มหมอด้วย
ใบส้มมอ
เจ้าของร้านยิ้มดีแล้วมั้งนี่เนาะ
โอ้
น้องปุ้ยเป็นไงบ้าง
แซ่บมากค่ะ
แซ่บมากเหมือนเดิม
สุดยอดเลย
เดี๋ยวผู้ชายติดฟัน
<laughs> โอเคครับผม
ไปไปนั่งพี่กันเลย
แขกมาเยอะเลยที่นี่
มามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อืม การแล้วที่นี่
อันนี้วันนี้
ไปใส่รอทานมาที่นี่อ๋อ
เก้าอี้นี่ เก้าอี้ก็ได้
ผมผมกำลังว่าจะกินนะครับแต่ว่าจะโน่ว่าให้ผมกินครับ
บอก อ่า
มันมันก็เป็นรถก็เลยว่ารถขายของ
<laughs> โอ้ มาครับ ครับยินดีครับรู้จักสลัดบอยครับผมสุดยอดเลยปอบอย
ปกตินี่ป้อมแค่ครับ
หืม
ป้อมปลาไหล
อุ้ยหนูไม่ไปแล้วพี่หนูเบื่อแล้ว เบิ่งสาวอุดรไปน้ำครับผม
ตัว
<laughs> ตาวะ เออ
เพราะมันเสียงนี้แหละมันก็เปลี่ยนแล้ว
นี่ครับว่าได้เจอกันด้วยครับผมพี่โยผมผู้พันโยครับเนี่ย
อย่าเด้อบอก
ไปงานกุศลมาไปงานบอลกุศลมาไปงานบอลมางานฟุตบอลการกุศล
โอเคครับผมของครับผม
ให้ครูความใหม่อ่ะครูใหม่ดังนะครูใหม่ธรรมดาเพื่อนเยอะ ได้หมื่นสามตอนนี้ ครูความใหม่ครูความใหม่
เจ้ามีอาชีพเอาพ่วงไม่
สุดยอด รู้จักบอล
ยาวบุญไว้ มีอาชีพเอาพ่วง
ว่าออกยูทูบนะ